สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวให้ลูกสาวค่ะ ลูกสาวหิวข้าวแล้ว จะทำอะไรเอ่ย โอ้ย จะผัดกะเพราหมูนะคะ ให้ลูกสาว ลูกสาวอยากกินผัดกะเพราหมู ตอนนี้หมูแช่ช่องแข็งไว้ แข็งตอนนี้ทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงดีลูก หมูแข็งมากเลย
รอค่ะ
มาดูสินะหนู
รอ
รอได้ไหมคะ
รอไม่ได้
<laughs> หิวเหรอ
ได้
ลูกสาวบอกรอไม่ได้หิว ถ้าหิวอย่างนี้แม่ต้องแบ่งส่วนละ
แบ่งส่วนยังไง หรือว่าจะทำไข่ดาวหมูดิบ
แข็งมากเลยค่ะ <laughs> แข็งติดกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแข็ง
แล้วมันจะแบ่งส่วนไปได้ไหม
ทำยังไงดี ทำยังไงดี ดูซิว่าเราจะได้กินไหมวันนี้ อาจจะได้กินไหม มีดก่อน ก็จะหั่นหมูค่ะ หั่นหมูออกไป ได้มาแล้วหนึ่งก้อน ที่เหลือก้อนใหญ่เราก็จะใส่ถุงไว้เหมือนเดิม เราก็นำหมูไปล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จ เราก็จะมาสับ แล้วก็มาหั่นสับกันนะคะ ห้องครัวเราก็จะแคบหน่อยนะคะ เพราะเราอยู่เป็น เขาเรียกว่าตึกคอนโด ตึกแบบ ตึกเฟดอะค่ะ เฟด มันก็เลยแคบ เข้าครัวก็เข้าได้คนเดียวค่ะ ของก็จะวางเต็มหน่อย นี่เราก็กำลังหั่นหมูอยู่นะคะ หั่นหมูแล้วก็จะสับ หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วเราก็จะสับผัดให้ลูกสาวกินค่ะ ลูกสาวอยากกินมาก หิวแล้วบอกรอไม่ไหวอ่ะ เอ้ย เราจะให้ดูไม่ได้นะคะ ไม่ให้เห็นมีด จะให้ดูตอนเราหั่นไม่ได้ เพราะว่า จะผิดกฎอะไรนี่แหละ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ บอกว่า เขาไม่ให้เห็นมีด ก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าก็ต้องทำตามนะคะ นี่เราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ นี่เราก็จะสับ หาผ้ามาลองก่อน มันจะดังเกินไป รบกวนชาวบ้าน เราไม่มีเครื่องบดเหมือนบ้านอื่นนะคะ เรามีแต่มีดกับเขียง เราก็จะสับค่ะ ดังไหมคะ ต้องขออภัยนะคะ ดังนิดนึง ห้องข้างๆเขาจะได้ยินไหมเนี่ย เขาจะว่าเราไหมเนี่ย เดี๋ยวบอก หนูลองออกไปดูฟังข้างนอกที่ดังไหมลูก แม่สับขนาดนี้ดังไหม ดังมากไหมลูก
มา
หนูลองออกไปฟังข้างนอกสิ แม่สับขนาดนี้หนูได้ยินนะ ให้ลูกสาวออกไปฟังข้างนอกดู เผื่อมันจะรบกวนชาวบ้านเขา แต่ปกติเราก็สับอย่างนี้แหละ นี่ค่ะ สับอยู่ค่ะ ยกให้ดูนะคะ เราจะยกให้ดู <laughs> ทำกับข้าว ตอนเช้าตื่นสายหน่อย คนว่างงานก็จะตื่นสายแบบนี้
ก็ได้ยินเป็นปกตินะแต่
ยินดังไหมลูก
ไม่ดัง
ไม่ดังเท่าไหร่ใช่ไหม โอเค เขาคงไม่ว่าเราเนาะ เขาคงตื่นกันหมดแล้วเนาะชาวบ้าน ทำกับข้าวไป ถ้าเราไม่จับเราก็ไม่ได้ผัดกะเพราหมูสับอีก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่สับเราก็ไม่ได้ผัดกะเพราหมูสับ <laughs> เราต้องสับ โอ้ จะหมดเวลาแล้ว หิวแค่ไหนลูก อันนี้เราก็สับหมูค่ะ สับหมู สับหมูค่ะ หมูสับ หมูสับ สับหมูหรือหมูสับ สับหมูค่ะ ถูกต้องแล้ว ถ้าหมูสับคงไม่ใช่อะนะ ดังไหมคะ กี่โมงแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้กินข้าวเลย กี่โมงแล้วลูก นาฬิกาแม่ไม่มี เขียนคิ้วแล้วนะเนี่ย แล้วมัวแต่เขียนคิ้วค่ะก็เลยช้าเพิ่งจะได้มาสับหมู ก็ไม่ใช่หรอกก็ไม่ ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเรารอให้หมูเย็นก่อนเราเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะเราหั่นไม่ได้ เราก็ต้องรอให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็ค่อยมาหั่นมาสับ จะได้ผัดไหมเนี่ย อันนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเราสับหมูละเอียดแล้วต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องค่ะ ทำเครื่อง ครกมาครกมา นี่ครกก็ต้องลองเหมือนกันเอาเผ็ดมากแค่ไหนลูก นี่เราใส่พริกไทยเม็ดไป กี่เม็ดดี5 เม็ดพอ ตำพริกไทยเม็ดก่อนนะคะ อุ๊ยดังมากเลย ค่อยๆตำ จะดัง ค่อยๆตำ ขนาดค่อยแล้วนะเนี่ยดังขนาดนี้ ตำเลย ต่อไปเราก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมแล้วเราก็ใส่พริกค่ะใส่พริกเม็ดเดียวค่ะ เผ็ดนิดนึง นี่เราก็จะมา เด็ดกะเพรา เด็ดกะเพราเลย กะเพรานี่ค่ะกะเพราเราเด็ด นี่ค่ะกะเพรา แช่น้ำล้างน้ำก่อน ก็ล้างน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ นี่เราก็มาตำให้เสร็จ ไอ้พริกกระเด็นกระเด็นเข้าตาไหมเนี่ย เราไปผัดกัน หนูผัดกะเพราเสร็จแล้วราดข้าวเลยนะคะ
ราดข้าวเลยครับโอ้
ราดก็ตักมาเลยค่ะตักข้าวมาเลยลูกโอ้แม่ผัดเยอะเกินไปอ่ะราดคงราดครึ่งเดียว ตรงนี้ตะวันยอแสงหน่อยนะคะ นี่ผัดกะเพราโอ้ยมองเห็นไหมเนี่ย มองเห็นไหมคะ
ข้าวได้แล้วค่ะ
ข้าวได้แล้วเอ้ยทำไมข้าวน้อยจังลูกพออิ่มไหมเนี่ย
ไม่ ถ้าไม่อิ่มก็ตักเพิ่ม
ไม่อิ่มก็ตักใหม่ได้เพราะว่าแม่ ผัดไว้เยอะ นี่ค่ะผัดกะเพราของเราก็เสร็จแล้วไป อุ้ย เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ น่าทานไหมคะอุ้ยมองเห็นไหมเนี่ย น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วลูก อุ้ยแม่ลืมเอาช้อนมาเลยเดี๋ยวไปเอาช้อนเองได้ไหมคะ อ่ะหนูอ่ะ เสร็จแล้วลูก มานั่งกินตรงนี้
เอาช้อนก่อน
เอาช้อนก่อน กินเลยค่ะ ต้องบอกด้วยนะอร่อยหรือไม่อร่อย
ร้อน
ร้อนเหรอ <laughs> ร้อนค่ะลูกสาวร้อน อร่อยไหมคะ อร่อยกี่นิ้ว2 นิ้ว 2 นิ้วค่ะ
มีอยู่สองนิ้ว
<laughs> 2 นิ้วโป้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ
ร้อน
สวัสดีค่ะ